อืม โอ้ย แม่ โอ้ยไกลเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ย <coughs> โอ้ยกว่าจะมาถึงเนาะกว่าจะมาถึงไอ้เราแก่ก็แก่อืม กว่าจะมาถึงได้ ปวดเมื่อยปวดตัวไปหมดเลยโอ้ย ข้างนอกอากาศก็ร้อนแห้ง อืมมา เข้ามาในออฟฟิศแล้วเนาะ เย็นเย็น เย็นเจี๊ยบเลย เออต่างกันกับฟ้ากับดินเลยระหว่างข้างนอกกับข้างในเนี่ยโอ้ย แม่ สวรรค์ทรงโปรดจริงๆเลยเออ แม่ พูดถึงนะเออเดี๋ยววาง วางไม้คำไม้คำยันให้ดีก่อนอ่ะ แม่ พูดถึงซะหน่อยนะ แม่พูดถึงเมืองไทยเนี่ย โอ้มันมีสองฤดูจริงๆนะ เออ นะฤดูแรกนะฤดูร้อนอืมแม่ ถึงหน้าร้อนก็ร้อนจริงๆเลยนะ แม่เนี่ยยายต้องพก ไอเนี้ย วีทุกครั้งเลยไม่วีไม่ได้ ร้อนตับจะแตก โอ้ย นะฤดูที่สอง ก็มีอีกฤดูละมีสองฤดูที่สองเนี่ย เป็นฤดูที่โอ้โหอยู่ไม่ได้เลยร้อนจัด <laughs> โอ้ยเมืองไทยมีอยู่สองฤดู
ยายมาก็ฝอยเลย
ฤดูร้อนกับฤดูร้อนจัด <laughs> โอ้ย โอ้ย เข้ามาเลยเย็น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 อืมแม่ โอ้ยออฟฟิศก็สวยสวย เข้ามาแล้วบันเทิงเริงใจเลย <laughs> อยู่ข้างนอกไม่ไหวโอ้ยเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ อืมอืมแม่ยายก็จะมาถึงได้เนี่ย แม่ไกลเหมือนกันนะเนี่ยเออ เออเออเออออฟฟิศสวยออฟฟิศสวยเออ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 อืม
สวัสดีครับยาย สวัสดีครับ
อืม เอาเออเออเออเจริญเจริญเธอหลานเอ้ย
ครับยาย
อื มอืม อืม
ยายยังเคี้ยวหมากอยู่เหรอ
โอ้ ยายถามยายว่ายายเคี้ยวอะไร เออยายเคี้ยวลิ้นนะหลานเอ้ยเนี่ยลิ้น
อ้าวอ้าว
อยู่ว่างไม่ได้ วันไหนนะไม่ได้เคี้ยวลิ้นนะกินข้าวไม่ได้เลยโอ
อืม อืม้
ยแม่ใครที่อยากลดความอ้วนอ้วนนะ
อืม
สาวๆนะสาวๆหนุ่มๆใครอยากลดความอ้วนนะว่างๆไอ้เคี้ยวลิ้น โอ้ยโอ้ยโอ้ยยายพูดมากไปแล้วอายุมากไปแล้วเออเคี้ยวลิ้นเนี่ยนะ
ยายไม่สบายหรือเปล่า
ไม่หิวข้าวนะหลานเอ้ยผอมเพรียวนะ
ครับยายใช่
อืมเป็นอีกวิธีนะที่ทำให้หุ่นดีนะหลานเอ้ยหลานหลานนะอืมอืม อืม ยายก็เคี้ยวลิ้นนะหลานเอ้ยเคี้ยวลิ้นแก้เซ็ง
อ๋ออ๋อเคี้ยวลิงแก้เซ็ง
อืมวันไหนไม่เคี้ยวไม่ได้ เซ็งเลยถ้าเกิดไม่ได้เคี้ยวนะเออเออเออ
อ้าว
โอ
เอาที่ยายสบายใจ
้ย หลานเอ้ย อืมอืมมาเนี่ยเหนื่อยนะหลานเอ้ย โอ้ยตอนเช้ารถก็ติดนะหลานเอ้ย รถติด
มายังไงครับยาย
แม่ ดีนะยายไม่ได้มารถนะไม่ได้นั่งรถมานะ <laughs> ไม่ได้นั่งรถมาอืม
มายังไงครับยาย
อืมอืม อืมก็ยายก็เดินมาดิโอ้
อ๋อ
รถมันถึงไม่ติด <coughs> โอ้ยพูดมากไม่ได้เออ แม่ถ้านั่งรถมาเนี่ยมาไม่ถึงเวลานี่หรอกหลานเอ้ย เดินมาค่อยๆเดินมาเดินตั้งแต่ตีสี่นะ มาถึงนี่ก็พอดีออฟฟิศแล้วเปิดพอดี พอดีเป๊ะเลยเออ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 
มาตั้งแต่เช้าแล้วอืม
แม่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 เดี๋ยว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 หลานเลยเหนื่อย โอ้ยขอกินยาก่อนไม่ใช่ยาหรอก เป็นอาหารเสริมหลานเอ้ยอาหารเสริมแป๊บนึง
เอาเลยครับยายตามสบายเลย
ขาดไม่ได้เลย กินข้าวแล้วต้องกินไอ้พวกนี้ตลอดเลย ทำไมกินไม่ได้เดี๋ยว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 หาดูก่อน โอ้ยนี่นี่ นี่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 
ปากนี่ยายแดงแป๊ดเลยนะปากยายนะ
นี่นะนี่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  โอ้ยเขย่าก่อนนะเขย่าก่อนเขย่าเขย่าก่อนดื่มนะ แหมจะทำให้ร่างกายปิ๊งปังสดชื่นปิ๊งปังโอ้ย
อืม
ยายอายุเจ็ดสิบกว่าๆนี่ยังปิ๊งปังดูนะยังเดินเหินได้นะ
อืม
แม่บางคนนะ เนาะไปเฝ้ารากมะม่วงแล้ว <laughs> แต่อย่าดื่มเยอะนะเออเออเออเดี๋ยวขอยายดื่มแป๊บนะเออเออเออ
ครับยายได้ครับ
ก่อนดบแป๊บนึง ก่อนดบเขย่าก่อน
ยายลืมเปิดฝาหรือเปล่านะ
อ้าว น้ำไม่ออกก็เฮ้ยน้ำไม่ออก
ลืมเปิดฝาหรือเปล่า
โอ้ย ยายลืมเปิดฝา โอ้ยเนี่ยนะหลานนะ ยายเนี่ยลืมเปิดเรื่อยเลยนะคนอายุมากแต่ความจำเลอะเลือนอย่างนี้แหละ เมื่อวานเนี่ย กินข้าวก็นึกว่ากินข้าวแล้วเออแต่ที่ไหนได้โอ้โหกินข้าวตลอดยี่สิบสี่โมงเลย
อ๋อครับยาย
เออเนี่ยเนี่ยยายจึงหัดมาเคี้ยวลิ้นเนี่ยข้าวปลาไม่ค่อยกินเลยเคี้ยวแตะลิ้น เออโอ้ยแม่ จะกระดกแบบนี้ จะกระดกแบบนี้ มันก็เกรงใจออฟฟิศเขาเนาะ นั่นหลานเนาะ เออเกรงใจหลานเนาะแม่ออฟฟิศสวยขนาดนี้ถ้าเกิดกระดกแบบนี้มันจะน่าเกลียด โอ้ย ร้อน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 เออ แม่ ขนาดมีแอร์นะยังร้อนนะถ้าเกิดไม่มีแอร์นะอยู่ไม่ได้นะอืม เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันสุภาพหน่อยหลานนะ เออเอาเอาเอา ยายมีตัวช่วยเดี๋ยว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 
น่ายายมีตัวช่วยอีก
อืมจะหาก่อน เออหาก่อนอยู่ตรงไหนโว้ย อยู่ตรงไหนวะโอ้ยอยู่เอ้า นี่
โอ้ยายมีแก้วซะด้วย
<coughs> ยายมีตัวช่วยแม่จะกระดกมันก็น่าเกลียดนะนี่นี่นี่มีแก้วน้อย
เทใส่แก้วใช่ไหมยาย
เอาไว้ใส่ ใหญ่ใส่ยาชูกำลังไอ้ตัวนี้แหละโอ้ยเดี๋ยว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 บางคนนะ บางคนนะเป็นขวดแบบนี้แหละแต่ข้างในไม่ใช่เป็นยา เน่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 ยิ้มกันจะรู้ใช่ไหมยิ้มกันใช่ไหมเอ้ย เออแต่ยาอันนี้เป็นยาชูกำลังเนาะยาชูกำลังกินแล้ว ปิ๊งปังสดชื่นเอาเอาเอา
Wow.
นะนะเดี๋ยวยายยายขอ เวลาดื่มแป๊บนึงหลานเอ้ยโอ
ค้รับยายครับยาย
ยเปิดเปิดแล้วโอ้ย กลิ่นเนี่ย โอ้ยกินสดชื่นแล้วก็ค่อยลินนะหลานนะก็ค่อยลินนะไอ้พวกนี้นะลินแรงไม่ได้เดี๋ยวมันหก แรงหกแล้วเสียดายโอ้ยนี่นี่ก็ค่อยลินค่อยลินโอ้ยแม่ดังปิ้งก้องกิ้งก้องเลยเนาะโอ้ยนี่นี่ อืออุ้ยอุ้ยอุ้ยหกนั่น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 หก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 โอ้ยเสียดายเสียดายนี่ค่อยๆลินนั่นนั่นนะอ่าค่อยๆลิน นี่ค่อยๆลินเนี่ย อืมหลานเอ้ย กินเนี้ย หอมสดชื่นนะนี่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 อย่าไปลิ้นมากนะเดี๋ยวเปลือง <laughs> ค่อยๆกินนะนะค่อยๆกินนะหลานเนี่ยนี่ค่อยๆกินนะ กินเนี่ยอย่าไปเร่งกินนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมนี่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 
ครับยาย
ฟังเสียงเนี่ย ฟังเสียงนะหลานเนอะ เนอะนะ หลานมีความสุขหลานด้วย
ยายนี่มีอารมณ์ขันนะเนี่ย
เอาเอาเอาเดี๋ยวยายขอขอชิมหน่อยอ่ะอืม
เป็นไงบ้างยายรสชาติเป็นไงบ้าง
โอ้ย กินแล้วคึก กินแล้วคึกเอ้ย แม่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 เอาเอานี่กินแล้วเก็บให้ดีหมูนี่ดีนะเดี๋ยวมันหกนะเออเก็บไว้นี่เก็บไว้แบบนี้โอ้ย แม่เอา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 เดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวหกเดี๋ยวหกนะหลานเอ้ย เอ้ยคนเราก็มีความสุขอยู่เท่านี้หลานเอ
วันนี้ วัน้นี้ยายมีอะไรผมช่วยดูแลครับยาย
ย นะ เอออุ้ย อ่าเก็บเรียบร้อยแล้วแม่ เอ้ยนะนะอืมอืม
ยายมีอะไรผมช่วยดูแลครับวันนี้ครับ
เคี้ยวลิ้นต่อ เออเคี้ยวลิ้นต่อเออเอออืมอืม แม่ อืมเออเออแม่แม่แม่ลืมเลยยายจะให้ช่วยดูประกันให้หน่อย นี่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 เนี่ยประกันเนี่ยประกันเนี่ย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  นี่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 ประกัน ยายทำไว้นานแล้ว
โอ้ของบริษัท เอ ไอ เอ ซะด้วยเออ
เออยายทำไว้นานแล้ว
Wow.
เอออยากจะถามนะโทษถักนะ อืมเจ้าศักดิ์ประกันมีสุขเนี่ยเออดูที่เล่มเนี้ย มันได้เงินคืนอะไรยังไง โอ้ยายก็จะแปดสิบแล้วเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเช็คให้หน่อยนะอ้าวเช็คให้หน่อย แหม่
ขอชื่อกับนามสกุลยายหน่อยครับ
ทำไว้นานเลยนะ เออทำไว้นานเลยอืม
ยายชื่ออะไรครับยาย ชื่อนามสกุลครับ
เออ ยายชื่อ ยายชื่ออ่าฟังชื่อดีนะลูกเอ้ยฟังชื่อดีนะอืมอืม ยายชื่ออืมไม่อยากจะบอกเลย <laughs> ยายชื่อ นางสาวกล้วย
เป็นนางสาวหรือ
นามสกุลกลิ่นสุขนะหลานเอ้ย อ่าฟังอีกทีนะนางสาวกล้วยอืมอืมอืมนามสกุลกลิ่นสุขนะหลานเอ้ยอืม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  เรียกชื่อให้ถูกนะหลานเอ้ย สะกดควบกำให้ถูกนะหลานเอ้ย เดี๋ยวสะกดไม่ถูกแล้วมีปัญหากับยาย <coughs> เออ
ครับยาย
ไอเด็กที่บ้านนะมันไม่ใช่เรียกยายว่ากล้วยซะแล้วสิมันเรียกอย่างอื่นแม้ทุกวันเนี่ยโหทะเลาะกันทุกวันเลยเออมันเรียกอย่างอื่นเมื่อมันเรียกของมันนะเออเออยายก็ไม่อยากวิ่งตามมันไปตีมันเนี่ยเออบอกให้มันเรียกชื่อถูกๆอืมแม่ยายก็มีมีปัญหากับเด็กทางบ้านทุกวันเลยเรียกชื่อยายผิดยายก็โมโห <laughs> แต่ยายทุกวันนี้ปงแล้วล่ะเออปงแล้ว นางสาวกล้วยนะลูกนะเออเออต้องเป็นนางสาวนะลูกนะเป็นยายไม่ได้เป็นนางไม่ได้นะเออ
ครับ ครับ
ต้องเป็นนางสาวกล้วยเท่านั้นนะ
นางสาวกล้วยกินสุข
เออ ยายก็ไม่อยากแก่ <coughs> เออยายก็ไม่อยากแก่เออยังฟิตเปะอยู่เออเออเออเมื่อก่อนก็มีตาอยู่นะตาไปเฝ้าลากมะม่วงนานแล้วว่ะ เออ ทนยายไม่ไหว ยายฟิตเปี้ยทุกวันเลย เออเออทุกวันเนี่ยทุกคืนถ้าอยู่กับยายอยู่กับตานะน้ำหมักกระจาย อืมน้ำหมากกระจายเออเอออย่าไปคิดมากกันนะเออหลานๆอย่าไปคิดมากน้ำหมากกระจายเนี่ยเออเออเคี้ยวหมากกันแล้วยายไม่เอาไม่ไม่บนบนคิดเยอะหาน้ำหมากกระจายทำอย่างอื่น
อ๋อ อ๋อ อืม
เออนะนะเออ น้ำหมากกระจาย เออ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 เอาเอาหลานเอ้ยอ่ะ เช็คดูให้ยายหน่อยเอาเช็คหน่อยเช็คให้ยายหน่อยเออเออเอาเอา เออ อืมอืมอืม
ยายกรมธรรม์ยายเนี่ย
อืม อืม
อายุแปดสิบเนี่ยจะมีเงินคืนอยู่ที่สิบล้านบาทนะ
อืม
Wow.
ครับยาย
Wow.
โอ้ยายเก็บเงินเก่งนะเนี่ย
อืม
อายุแปดสิบมีเงินคืนให้อยู่ที่สิบล้านบาทครับยายกรมธรรม์เล่มเนี่ยครับ
อืม อืมอืมอืม
ดีมากเลยครับยายกรมธรรม์เล่มเนี่ยยายตอนแก่เนี่ยสบายแล้ว
ยายต้องมีเงินคืน ตอนอายุแปดสิบ สิบล้านบาทเลยเหรอโอ้ย โอ้ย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 เต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อย
ใช่ครับยาย
ยายดีใจโอ้ยโอ้ยยายดีใจดีใจโอ้ยเออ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 โอ้ยแม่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  เออเออดีใจจัง ใช้เงินคนแก่มาต้องนอนโอ้เพิ่งรู้ว่าเล่มนี้โอ้เล่มนี้ตอนอายุแปดสิบจะมีเงินสิบล้าน ตอนนี้ยายอายุ ยายอายุเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้ายายอายุอีกปีนึงอายุแปดสิบยายก็จะมีเงินคืนสิบล้าน โอ้ยอย่างนี้มีกำลังใจ
ครับยาย
มีกำลังใจอยู่ต่อโอ้ยโอ้ยเออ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 อืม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 เออ
ยายเนี่ยอายุยืนยาวแล้วเนี่ย
เออเออโอ้โห
อายุยืนนะเนี่ยยายเนี่ย
อืม น่ะ แม่พูดถึงแล้วหลานนะที่หลานถามมานะ ว่ายายทำไมถึงอายุยืน
ยายมีวิธีการจัดเก็บ เงินยังไงครับยาย
นี่นะ ยายจะบอกนะ ยายจะบอกนะลูกเอ้ย นะเมื่อก่อนเนี่ยเก็บเงินเก็บเงินอยู่สามส่วนด้วยกันนะลูกเอ้ยนะส่วนแรกเนี่ยนั่นน่ะเดี๋ยวให้ดูนะให้ดูนะส่วนแรกนะเก็บเงิน เก็บเงินกับตัวเองไว้โอ้เดี๋ยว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 ยายให้ดูนะ นี่ นี่ ยายเก็บตัวเองไว้นี่นี่เก็บหยอดใส่กระปุกแบบนี้ทุกวันเลยนะ
อืม อืม
เออหยอดไปหยอดมาพอมีครบพันเนอะหลานเอ้ย เอามาใช้โอ้ยเอามาใช้ทุกวันนี้เหลืออยู่สองร้อยในกระปุกเนี่ย
เออ
เออแล้วเก็บข้อที่สองนะยายเก็บซื้อทองไว้นะมาก่อนเนี่ยโอ้โหทองทองราคาขึ้นยายก็เอาไปขายเออยายเอาไปขายนะหลานโอ้โหเอาไปขายเนี่ยพอขายเสร็จเอออยากได้โทรศัพท์ใหม่อยากได้นู่นอยากได้นี่เงินก็หมดนะหลานเอ้ยเออนะแล้วยายเก็บข้อที่สามนะเก็บกับประกันนี่นะ
ครับยาย
นี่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 เก็บกับประกันยายได้เงินใช้อย่างมันปลายชีวิตเลยเออมันเก็บจริงๆแล้วมันถอนมันถอนคือแบบเราก็ขี้เกียจถอนนะเนาะเพราะประกันมันต้องทำเอกสารนะเนาะเออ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 
ครับยาย
<laughs> แหมโชคดีจริงๆยายเนี่ยเออเออยายก็วางแผนชีวิตได้ถูกนะตอนแก่เนี่ยนะอืมตอนแก่ก็มีเงินใช้นะหลานนะมีเงินใช้นะแหมไม่เสียแรงเลยเก็บมาตั้งนานเนาะอายุแปดสิบมีเงินสิบล้านไว้ใช้โอ้ยสบายใจ
อืม เก่งนะยายเก่งเก่งครับยาย
เออสบายใจเออไอ้ที่หลานถามนะเออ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 ไอ้ที่หลานถามนะว่าเอ๊ยยาย ยายทำไมถึงอายุยืนจังนะนี่นี่ ยายจะบอกเคล็ดลับการที่อายุยืนนะหลานๆเอ้ย
ครับยาย
นี่มีอยู่สองข้อหลานมีปากกา มีปากกามีสมุดดินสอนะหลานเอ้ย คือเอาขึ้นมา
ครับ
ขึ้นมาจดไว้นะนะนี่เป็นคาถาตั้งแต่โบราณโบราณบอกต่อกันมายาวนานแล้วนะ
ครับยาย
<laughs> เออบางคนนะไม่รู้นะอ่ะอ่ะข้อแรกนะยายจะให้คาถาอยู่สองข้อนะครับข้อ
ครับ
ยายจะให้คาถาอยู่สองข้อนะนะข้อแรก นะข้อแรก ขยันกินข้าว นี่นะเออ คนที่ขยันกินข้าวเนี่ยยายเนี่ยขยันกินข้าวทุกมื้อนะนะขยันกินข้าวเสร็จโอ้โห
ครับ
มีกำลังไปต่อเดินได้เดินโทนได้นะอืมอืมบางคนไม่ขยันกินข้าวนะนะบางทีกินข้าวนะกินข้าวต้องให้ทางสายน้ำเกลืออยู่ไม่นานนะ
ครับยาย
นะสายสายน้ำเกลือโอ้โหอยู่ไม่นานอยู่ไม่ทนเดี๋ยวก็แป๊บเดียวก็ไปแล้ว เออบางคนก็ไปกินข้าวผ่านธูปแล้ว โอ้ยชีวิตคนเรานะอ้าวอ้าวอ้าวอันนี้ข้อแรกไปแล้วนะขยันกินข้าวนะหลานเอ้ย ข้อที่สองอ่าข้อที่สองขยันหายใจ
ครับยาย อืม
หลานเออนี่นี่นี่ข้อที่สองนี่สำคัญเลยนะ บางคนขี้เกียจหายใจนะโอ้ไปนานแล้วขี้เกียจหายใจเออเออเออเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
คาถานะหลานคาถาที่ให้คนอายุยืนยาวนะมีอยู่สองข้อขยันกินข้าวขยันหายใจลองเอาไปใช้นะหลานเอ้ย
ขอบคุณครับยาย ขอบคุณครับ
โอ้ย ยายเนี่ยอืมนะเออเออเอออืมอืมอืม อืมเอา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 เออเอาเอาหลานเอ้ยก็ยายก็พูดมาเยอะนะ โอ้ย ยายก็เหนื่อยนะเหนื่อยแล้วนะ
ครับยาย
เออเหนื่อยแล้วเดี๋ยว ขอบใจขอบใจหลานทศศักดิ์ประกันมีสุขมากนะเออเออที่ช่วยดูประกันให้กับยายเออเออ
ยินดีดูแลและให้คำปรึกษาครับยาย
ช่วยดูช่วยดูประกันให้กับยายเออเออขอบใจมากขอบใจมาก
ครับ
เอ้ย แม่แม่
ยินดีครับยินดีให้คำปรึกษาครับยาย
อืมอืม อืม
ครับ
อืม
ปรึกษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
อืมอืมอืมแหม่แหม่แหม่บริการบีบริการดีแบบนี้นะขอให้เทิดศักดิ์ประกันมีสุขมีลูกค้าประกันเยอะๆนะโอ้โอ้โอ้
ครับยายขอบคุณมากครับยาย
Oh yes.
เออ เห็นช่วงนี้ขาดยอดโจไม่ใช่เหรอ
ครับจะใกล้สิ้นปีแล้วครับ
ขอกับท่านผู้ชมดิเออเออขอกับท่านผู้ชมเลยเออเออเออนะใครที่ยังไม่มีประกันนะติดต่ออ่าติดต่ออ่าน้องเทิดศักดิ์หลานเทิดศักดิ์ประกันมีสุขได้เลย
ครับยาย
เขา เขาให้คำปรึกษาดีมากนะเออเออ โอ้ยเออขาดยอดขอท่านผู้ชมเลยเนี่ยเนี่ย
ครับยาย
ยายบอกแล้วอ้าวยายแนะนำให้นะใครที่ยังไม่มีประกันนะมาโทรมาติดต่อได้เลยนะเทิดศักดิ์ประกันมีสุขเนี่ยเออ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 อ้าว
ครับ ครับ
เอ้ย
ติดต่อได้หลายช่องทางครับยาย
แหม่ แหม่แหม่ดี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 จังเลย เอ้ยอย่างนี้ยายก็มีความสุขแล้วเออสุขภาพแข็งแรง
ครับ
เออยายก็มีกำลังใจที่จะมีชีวิตต่อไป
ดูแลสุขภาพนะครับยาย
เออขอบใจมากหลานเอาเอา
ครับ
ยายไม่รบกวนแล้วเออเออเดี๋ยว เดี๋ยวยาย โอ้ก่อนจะกลับเดี๋ยวยายขอ โดบนี่ก่อนโอ้ย ขอโดบก่อนโดบก่อนโอ้นี่นี่นี่อืมโดบนี่ก่อน แหมไอ้ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวช่วยนะหลานเอ้ย
ครับ
เออ เอาเอาทำงานไปเลยหลานเลยเออยายไม่กวนยายนั่งพักแป๊บนึงโอ้โหถอยมาจะ
ได้ยายดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
เหนื่อย โอ้ยอืมอ่า
เนี่ยครับยายอายุแปดสิบแล้วก็มีเงินใช้ละสิบล้าน
เหนื่อยเหนื่อยอืมอืม
ไม่ต้อง
แม่แม่แม่
รบกวนลูกหลานเลยสบายเลยนะครับยายแม่
อื
แก่
ม
แก่แล้วก็ยังมีเงินใช้โอ้อย่างนี้
เออ
แก่แล้วสุขสบายครับแหมใช้ได้ครับ
อืม อืม
เออก็ แหมผมก็เป็นตัวแทนก็
อืม
ยินดีกับยายด้วยเนาะ
อืม
ยายมีเงินใช้ตอนอายุแปดสิบสิบล้านบาทนะ
อืมอืมอืม
ยายดูแลสุขภาพเลยนะยาย
โชคดีหลานเอ้ยอ่ะอย่าไปละเอออย่าไปนะ
ครับ ครับยายครับครับ
เออโชคดีโชคดี
กลับบ้านเดินทางดีๆครับยาย
เออ อืม
นะนะเดิน
อืม
ย่อด้วยย่อด้วยอ่ะ โอเคครับ